เอ๊ะฉันเจออะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้น่าสนใจดีนี่ เอาละถึงเวลาแล้วที่ฉันจะ ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วสินะ
ใช่ไหม ที่รักเธอเปลี่ยนชุดไม่ทัน
ถูกต้องครั้งนี้ฉันเปลี่ยนทันแล้ว
ฉันขอทางหน่อยอ่ะ
เอชินสุเกะ
ว่าไงชินสุเกะ
สวัสดี เออเดี๋ยวฉัน ไปคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งก่อน
โอเค
โอเคแล้วเจอกันอ่ะ
โอเค
แล้วเจอกันนะ
เจอกัน เงียบไปเลยอ่ะ เจออะไรก็ไม่รู้ โอเค ตามนั้นเลยอ่ะ ว้าว ครับคุณเอลมัฟฟินใช่ไหมครับ
หากเล่าเขาชื่อมอมเบิล
เอาเหรอ ผมเรียกไม่ค่อยจะถูกอะ
ครับผมชื่อมาโมฮะ
<laughs> เป็นเอลที่นี่นานหรือยังครับ
เอิมน่าจะหนึ่งถึงสองปีการศึกษาแล้วครับ
ใครที่ได้ยินเสียงเดี๋ยว มารวมตัวกันที่
เอ่อพอดีว่าผมเจอบันทึกเล่มหนึ่งอยู่ในซอกตรงชั้นหนังสือบ้านตรงนั้นนะครับ
บ้านต้นไม้ พอดีว่า สภานักเรียนเขาจะมาป
ตรงนั้นเลยอ่ะ
ผม
ราศัย
ผมอะไรนะครับ
ผมเจอชั้นผมเจอหนังสือเล่มนี้เหมือนเป็นไดอารี่นะครับ อยู่ในชั้นหนังสือตรงนั้นน่ะ
สวัสดีชิน
โอ้สวัสดีอ่ะ
อ๋อ เรียนหนังสือเหรอครับ
เอ่อหนังสือเล่มนี้อะฮะ เอ่อ
ครับ
เหมือนว่าผมจะ มันถูกเขียนเอาไว้อะไรบางอย่าง จากลายมือของไม่ใช่ลายมือของมนุษย์นะครับ
อืม โอ้
ผมไม่รู้
น่ากลัวจัง
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นหรอกผมคิดว่า แต่ว่าผมอยากสอบถามนะครับว่า คุณคุณมัม
ว่า
คุณมัมเบอร์พอจะดูให้ผมได้ไหมครับ ว่าไอ้เจ้าไดอารี่นี้คือ เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
โอ้ มามัม
ถ้างั้น
มามัม
ไป
มัมมัมคิดว่าถ้าคุณหนูอยากรู้จริงๆควรจะสอบถามกับศาสตราจารย์นะครับมัมมัมเป็นแค่เอลฟ์เป็นคนรับใช้ไม่น่าจะมีความรู้หรือว่าเออมีความสามารถมากพอที่จะตอบคำถามคุณหนูได้นะครับ
สวัสดีฮะคุณมัมเบิล
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหนูแต่งตัวเหมือนพร้อมออกไปข้างนอกเลยนะครับ
หืม อืมแต่งอยู่ในบ้าน เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วล่ะใช่
อ๋อ การนี้โชว์อยู่บ้านเหรอฮะ
ชุด ออกรบ ชุดอยู่บ้านเนี่ยจะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณเอล
ชุดสบายสบายอ่ะ
อย่าลืมเข้าไปฟังภาษาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยครับ
ครับผม ช่อง
เออนายนายเข้าไปฟังก่อนอ่ะฉันขอคุยธุระกับเอลแป๊บนึง เออเรื่องสำคัญอ่ะ
พี่สวัสดี
อืม
เอาล่ะเด็กๆได้นะพวกเขาทุกคนลงมาฟังปีศาจแน่
เนี่ย
ก็ไม่ได้สอนฉันคุย ห้องนั่งเล่นศาสตร์ไปเห็นเลย
พอจะรู้ไหมครับ
เอ๊ะ
ว่าหนังบันทึกเล่มนี้มันมายังไงอ่ะ
คุณ
พอดีว่าผมเจอตรงในซอกนะครับแบบว่าไม่รู้ว่าเหมือนถูกเก็บเอาไว้อะตั้งแต่ปีการศึกษาก่อนอะ
มันน่าจะ
พอตอนแรกผมก็เดินไปมาผมก็ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนอะแต่ว่าเห็นมันหล่นอยู่ตรงชั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอล
แล้วเหมือนลายมือมันจะเป็น
มันไม่อยู่ทางนี้
ลายมือที่ไม่ใช่คนอะแต่เป็นลายมือเหมือนคล้าย
น่าจะ
ขึ้นไปอ่ะไม่ใช่ทางนี้
ๆเหมือนพวกลายมือเอลฟ์เลยนะครับ เออสวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดีจ้า
เออพอดีว่าผมเจอบันทึกเล่มหนึ่งไดอารี่นะครับถูกเก็บไว้ในห้องตรงชั้นล่างห้องเนี้ยฮะ
เดี๋ยว
หืม
ก็เลยเจ้าไดอารี่เล่มนี้นะครับผมก็เลยไปเจอพอดีเหมือนว่ามันถูกซ่อนเก็บไว้ตรงนั้นตั้งนานแล้วฮะ เหมือนลายมือจะเป็นของคุณเอลนะครับ และมันตั้งแต่ปีการศึกษาที่แล้วด้วยนะผมไม่แน่ใจอะ
โอลิเวอร์เหรอ
เอะ ศาสตราจารย์ เห็นเจ้าสิ่งนั้นด้วยเหรอครับ
สิ่งนั้นหมายถึง
มันเป็นเหมือนไดอารี่อะครับไดอารี่คร่าว
ใช่ฉันยังฉันยังไม่เจอฉันเหมือนโอลิเวอร์เหมือนพูดถึงอันนั้นอยู่
ๆใช่แต่เหมือนว่ามันเหมือนหล่นอยู่ตรงซอกตรงเอ่อตรงต้นกระถางต้นไม้อันข้างในนะครับส่วนที่ลึกที่สุด แล้วผมก็เก็บมันมาแล้วผมก็พยายามปัดฝุ่นแล้วก็ดูนะครับ แต่มันเหมือนว่าถูกเขียนเป็นไดอารี่เล่มหนึ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ คร่าวๆว่าเป็นการทำงานของบันทึกชีวิตประจำวันของโอลิเวอร์นะครับ
อืมเดี๋ยวฉันคงต้องขอดูหน่อยแต่ตอนนี้ ต้องไป
ใช่เข้าไปฟังปราศรัยก่อน
ฟังปราศรัยก่อน
ได้เลยครับ
แล้วก็
ขอบคุณคุณบัมเบอร์นะครับที่อ่านตรงนี้ออก โอลิเวอร์มีปัญหาเรื่อง
ได้เลย
พี่แกปกป้องโอลิเวอร์เหรอวะ
เกี่ยวกับทางกระทรวงนะครับ
เอ้ามันก็เพื่อนผมนะ
คือยังไงคือแกปกป้องคือยังไง
จากที่จากที่ฟังจากเอ่อ
อืม
บัมเบิลบัมเบิลบอกว่าโอลิเวอร์ปกป้องเด็กบ้านหนึ่งที่อยู่บ้านเรเวนคอแล้ว
เป็นลมเหรอพี่ป๊อป
บ้านเรเวนคลอ
เฮ้ยแกเดินแกปกป้องผู้หญิงวะแล้วมันใครเป็นใหญ่วะเฮ้ยน้อง
ใช่จากที่ทุกจากที่ผมแบบว่าได้ยินมาจากเอล ใช่แล้วเขาพูดมางั้นฮะ
เอ้าเราก็ต้องปกป้องผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
อืมใช่
ยังไงผู้หญิงมัน
ฉันนี่แหละบอก
เก็บเรา
บัมเบิลเอง
โอ้งั้นน่าจะข้อมูลเดียวกันครับศาสตราจารย์ที่ศาสตราจารย์คาริน่ารับรู้มา แต่ว่าถ้าเนื้อหาที่เพิ่มเติมที่ผมไปเจอไดอารี่ของโอลิเวอร์
อ๋อ
ฟ้องไม่ฟ้องไงเลยไปแกก็เลยฟ้อง
ก็คือ โอลิเวอร์เขียนประมาณว่าเนื้อน้อยต่ำใจครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
น้อยเนื้อต่ำใจ
ใช่
อาจารย์ผมโดนรังแก
เหมือนเขาถูกกระทำโดยที่ไม่ได้ยุติรับความยุติธรรมครับ
พวกผมโดนรังแกศาสตราจารย์
แบบว่าถูกบีบจากทางกระทรวงให้ ในเรื่องของที่เขาไม่มีสัมมาคารวะกับ เอ่อคนในกระทรวงที่มาแบบว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
อืม
น้องนี่ก่อน
เรื่องนั้นฉันทราบอยู่โอลิเวอร์เล่าให้ฉันฟังแล้ว
ใช่และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคุณโอลิเวอร์ทิ้งไดอารี่หนังสือทิ้งเอาไว้ที่ชั้นหนังสือตรงนี้แหละครับที่ผมไปเจอ แต่ว่าในเนื้อหาข้อความถูกเขียนด้วย แบบว่าลายมือที่ แบบว่าเขียน มีคราบน้ำตาด้วยนะครับ ใช่เหมือนเป็นน้ำตาของเอลนะครับเปื้อนอยู่ตรง ไดอารี่ของโอลิเวอร์ครับ เป็นหยดน้ำตาของเอลเลย เหมือนว่าจะเสียใจมากๆจนแบบว่าการเขียนข้อความเขียนข้อมูลไดอารี่ที่เขาทำงานมาทั้งหมดนะครับศาสตราจารย์คาริน่า เหมือนจะ มีความผูกพันกับ
ไปบ้านไหนต้นไม้อ่ะ
เด็กที่บ้านนี้มากๆแล้วก็ เขาเหมือนเขาจะทำหน้าที่ที่เป็นเอลฟ์ได้ดีเลยล่ะครับ ผมก็ไม่เคยเจอไดอารี่ที่เขียนด้วยความรู้สึกที่ มีความรู้สึกที่มัน ไม่พอใจบวกกับ เสียใจนะครับ
มันก็น่าหงุดหงิดอยู่ตอนที่ เรื่องที่โอลิเวอร์เจอเกี่ยวกับกระทรวง โอลิเวอร์ต้องไป
ใช่ครับ แล้วโอลิเวอร์บอกว่ายังไม่ทันได้ล่ำลาเด็กบางคนที่เขาผูกพันนะครับ จากในข้อมูลที่ผมเขีเอ่อที่ผมพยายามแบบว่าฟังจาก เอ่อ บัมเบิลนะครับบัมเบิลบัมเบิลแปลภาษาเอลได้ครับในวันนั้นที่คุยกันที่ห้องประชุมหาเสียงของพรรค ปัจจุบันนี้ที่เขาได้ครับ น่าจะเป็นข้อความประมาณว่า ถูกบีบให้ออกมากกว่าฮะ จากการทำงานของเขา อะไรประมาณเนี้ยครับในไดอารี่ที่เขาเขียน แต่เดี๋ยวผมจะรอเพิ่มเติมให้ศาสตราจารย์แบบว่า ได้ได้ดูจริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับศาสตราจารย์คาริน่าเพราะว่า
อืม
ผมยังไม่รู้จักคุณโอลิเวอร์เลยผมรู้จักแค่คุณ บอมเบิลจากความรู้สึกที่เขาเล่าให้ฟัง ฉะนั้นผมคิดว่า ในเนื้อหามันนะครับเราจะต้องรอให้คุณบอมเบิล กับศาสตราจารย์คาริน่า แล้วก็ผม น่าจะได้ไปคุยกันที่ห้องนั่งเล่นนะครับหรือไม่ก็ห้องน้ำชาครับ แต่ถามว่าเรื่องนี้ทุกคนรู้ได้ไหมผมว่ารู้ได้ครับเพราะว่า เหมือนคุณโอลิเวอร์ที่เป็นเอลฟ์จะ อยากบอกทุกคนผ่านไดอารี่ด้วย
แต่เขาไม่มีจังหวะให้ได้บอก
ใช่ครับเขาไม่มีโอกาสเลย ผมไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ปีการศึกษาก่อนมากเท่าไหร่ครับศาสตราจารย์คาริน่าแต่ผมแบบว่าจะรู้ผ่านทางไดอารี่ของเขาครับ ที่เขาเขียนด้วยลายมือของเขาเองเพื่อให้ บัมเบิลเป็นคนแปลครับ อืม แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ ใช่ ผมอยากเล่าให้ศาสตราจารย์คาริน่ารับรู้เรื่องนี้ก่อนที่ศาสตราจารย์แบบว่าจะไป เอ่อ ทำวิจัยข้อมูลหรือไปอ่านหนังสือการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่ศาสตราจารย์จะไปทำงานนะครับ ใช่ ผมจะบอกว่า
อือฮึ
เรื่องของกระทรวงมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นในปีการศึกษานี้เนี่ยครับ แบบว่าเหมือนจะมี
เรื่องของกระทรวง
ครับ เหมือนจะมีข้อมูลหลุดออกมาทางหน้าบอร์ดของโรงเรียนนะครับว่ามีคุณป้าคนหนึ่งที่เขารับสิ่งของบางอย่าง ใช่ ทั้งหมด เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะกี่ เอ่อ น่าจะสี่ชนิดครับ เป็น เอ่อ เขาของยูนิคอร์น กุหลาบ แล้วก็หอย อืม แล้วก็ฝ้ายครับ ซึ่งผม อืม คิดว่าเรื่องนี้น่าจะ น่าจะไม่ใช่เกี่ยวกับกระทรวงเท่าไร แต่มันแปลกตรงที่ว่า เหมือนว่าคนให้ความสนใจเรื่องข้อมูลบนบอร์ดหน้าห้องโถงโรงเรียนนะครับ อ๋อ ใช่ แล้วเหมือนจะว่าจะมีคนจาก เอ่อ ป้าหมู่บ้านของฮอกมิดเนี่ยครับ เขา เมื่อวานเขาเพิ่งมาพาเด็ก ๆ นะครับ แบบว่าเชิญ เชิญชวนนะครับในฮอกวอตส์ออกไปหาสิ่งของนะครับ แล้วเหมือนว่าจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งพากันไปส่งคุณป้าคนนั้นกับศาสตราจารย์เบอร์นาดอตด้วยนะครับ แบบว่าไปส่งตรงแถวข้างหลังทางสะพานไปป่าต้องห้าม ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเด็กฮอกวอตส์กลุ่มหนึ่ง แล้วก็มีผมที่นั่งอยู่ตรงสวนตรงต้นไม้ แล้วก็ เอ่อ เขาพูดเชิญชวนอะไรบางอย่าง เขาบอกว่าถ้า
สวัสดีครับศาสตราจารย์
เขาบอกว่าเหมือนจะ ถ้าเราได้สิ่งของนั้นไปแลก
สวัสดีจ้ะ
เราจะได้ไหมของคุณป้านะครับไปแลกได้เลย เหมือนว่าจะเป็นตัดเย็บชุดฤดูหนาวอะไรเนี่ยครับ จากที่ผมได้ยินรุ่นพี่ในบ้านเล่าให้ฟัง
อืม จริงๆฉันไม่ค่อยไว้ใจแบบว่าบุคคลที่ไม่ใช่บุคลากรของเราสักเท่าไหร่คือมันเคยมีประเด็นมาในปีการศึกษาก่อนๆแต่เอาถึงอาจจะยังไม่มีอะไรก็ได้ ตอนนี้ก็ดูๆไปก่อนเพราะว่าเหมือนเด็กๆก็จะไปเก็บวัตถุดิบเหล่านั้นมาเพื่อเออเหมือนว่าจะเอามาตกแต่งไม้กายสิทธิ์แล้วก็ทำชุดทำอะไรกันก็ดูไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
ผม
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน
เอ่อ เรื่องนั้นผมคิดว่าถ้าผลกระทบใหญ่มากเดี๋ยวทางผมคิดว่าศาสตราจารย์ใหญ่เขาอาจจะรับรู้ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเรามาตัดเรื่องโอลิเวอร์แล้วกันนะ คือในกรณีของเรื่องโอลิเวอร์เนี่ย ผมคิดว่า มันยังมีเรื่องไม่ชอบมาพากลครับศาสตราจารย์ แต่เราไม่สามารถตรวจสอบได้ครับว่าเหตุใดทำไมโอลิเวอร์ถึงถูกให้โดนไล่ออกจากการเป็นเอลฟ์ที่นี่ครับ เพราะเพียงแค่ไปปกป้องเด็กบ้านเรเวนคลอคนหนึ่ง ส่วนเรื่องไดอารี่ อืม ผมจะพยายามนำมาให้ศาสตราจารย์ได้อ่าน แล้วก็แบบว่าไปอ่านในห้องทำงาน แล้วก็ค่อยมาคืนผมก็ได้ครับ
อืม
แต่ผมจะเรียกว่าลองติดต่อกับบับเบิ้ลเรื่องข้อมูลให้ฮะ เพราะว่าทางผมเองไม่สามารถจะแปลภาษาเอลฟ์ได้ครับ
อือฮึไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันอยากอ่านนะไดอารี่นั้นฉันว่าน่าจะมีเด็กหลายคนรู้สึกแคลงใจเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับที่โอลิเวอร์โดนเชิญออกตอนนั้นมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องน่ากังขาอยู่หลายอย่างแต่พอบอกว่าเป็นกระทรวงทำฉันก็อาจจะไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่แต่นั่นมันก็ออกจะบ้าอำนาจแล้วก็ไร้สาระเขาเป็นเอลฟ์ที่ดีมาโดยตลอดอย่างน้อยก็เท่าที่ฉันรู้จักเขาถ้าฉันจำไม่ผิดเหมือนว่าเหมือนฉันจะเป็นศาสตราจารย์คนแรกด้วยซ้ำที่เจอโอลิเวอร์แบบว่าตอนที่เขามาถึงฮอกวอตส์ก็บังเอิญว่าฉันอยู่ตรงนั้นพอดีในตอนที่เขามาเลยก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสที่จะได้บอกลาเขาดีๆมารู้ก็สองวันก่อนหน้าที่เขาจะไป
ใช่
เอาเถอะได้เรื่องยังไงก็เดี๋ยว
บีบีอยากโกนหัวประชดชีวิตเลยนะ
ส่งจดหมายมาบอกฉันด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยครับศาสตราจารย์คาริน่า ส่วน
อืม
เรื่องเพื่อนเดี๋ยวผมจะพยายามฟื้นฟูความรู้สึกกลับมาครับ เพราะผมยอมรับว่า
ถ้ามีอะไรก็ คุยกันดีๆเพราะว่าเอาจริงๆที่ฉันฟังมามันก็ฝึกผิดทั้งสองคนน่ะเนาะ มีบทเรียนแล้วก็อย่าทำให้มันเกิดขึ้นอีกแค่นั้นเอง
ได้เลยครับ ขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรก็แค่สองคะแนนบ้าน ก็แค่หาคืนมาถ้ารู้สึกไม่สบายใจ โอ้โห นี่จริงไหมเนี่ย ฉันไปดูคะแนนเด็กเรเวนคลอมาเมื่อวานมีตั้งสองร้อยเจ็ดสิบคะแนน ฮัฟเฟิลพัฟมีสี่สิบเหรอนี่ใช่เหรอเนี่ย
อืม น่าจะหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นด้วยอะแสดงว่า
น่าจะโดนเพิ่มด้วยแล้วก็โดนลดเยอะด้วย
แสดงว่าคงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวสินะที่ทำ
ใช่จริงๆฉันมีสามารถดูคะแนนในบอร์ดรวมได้ฉันเห็นเลยว่าใคร โดนหักบ้าง และส่วนใหญ่แล้วบ้านเราไม่ค่อยทำคะแนนเพิ่มสักเท่าไหร่จริงๆโดยปกติแล้วบ้านเราจะไม่ค่อยทำเพิ่มแต่ก็ไม่เคยทำลดเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่คะแนนมันค่อนข้างเฟ้อเพราะว่าเปลี่ยนมาเป็นให้หลักสิบ มันเลยกลายเป็นว่าศาสตราจารย์ ในบางท่านก็ให้คะแนนทีละสี่สิบห้าสิบคะแนนนึกออกไหม
ใช่ครับ
มันก็เลย เฟ้อแบบนั้นแหละ ความเหลื่อมล้ำสูง สุดๆเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นฉันว่าฮัฟเฟิลพัฟเราต้องเร่งได้แล้ว ฉันบอกเด็กทุกๆปีว่าฉันไม่ได้ซีเรียสคะแนนบ้านขนาดนั้นแต่ฉันขอเป้าหมายเดียวคือ อย่าแพ้กริฟฟินดอร์
เออ
ทำได้ไหม
ขอขอสาเหตุได้ไหมครับว่าทำไมศาสตราจารย์ถึงบอกห้ามแพ้กริฟฟินดอร์
เพราะว่า ช่วงปีหลังๆมานี้กริฟฟินดอร์กับฮัฟเฟิลพัฟ แข่งกันจะเป็นที่โหล่ตลอดฉันไม่อยากได้ที่โหล่
คือเรา
คือ แบบว่ากริฟฟินดอร์เป็นบ้านที่ทำคะแนนลดเยอะมาก
คือสัตว์
แต่ว่าบ้านเรา ไม่ลดก็จริงแต่ก็ไม่เพิ่มด้วยเหมือนกัน
แสดงว่า
เพราะฉะนั้นขอแค่เลี้ยงอืมแค่ไม่เป็นที่โหล่ก็พอไม่ต้องไปสู้หรอกเรเวนคลอสลิธีริน พวกนั้นมัน บ้าน่ะ
อื ม ซิลิธีรินนี่ผมคิดว่าเขาหักจนไหลเป็นน้ำแล้วครับ
ก็ใช่โดนหักเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนทำเพิ่มเยอะเหมือนกัน จริงๆมันเคยมีปีหนึ่งนะปีสองพันห้าหรือสองพันหกเนี่ยแหละ กิฟเอ่อหมายถึงว่าฮัฟเฟิลพัฟเราห่างกับเรเวนคลอแค่หนึ่งหรือสองคะแนนเอง
เนี่ยมากับบีบีเขาทะเลาะกันแล้วบีบีก็เลยจะโกนหัวหนวดเธอไปเตือนบีบีแล้วอ่ะว่าดูสิบีบีกำลังจะหาแบตเตอเลี่ยนโกนหัวแล้วอ่ะ
เข้าใจได้ครับศาสตราจารย์
อืม
สุดท้ายแล้ว
น่าหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่า ปีต่อมาเด็กก็เด็กบ้านเราก็กลายเป็นว่าไฟมอดเพราะว่า เสียดายที่แพ้แค่หนึ่งถึงสองคะแนนทั้งๆที่มันควรจะมีไฟใช่ไหมแค่หนึ่งถึงสองคะแนนเอง แปลว่าเราแบบว่าทรงเรามาแล้วแต่เราแบบเรายอมก่อน
จริง ๆแล้ว
ตอนฉันไม่หวังในที่หนึ่ง
จริง ๆ แล้วผมมองงี้ครับศาสตราจารย์ อืม แรงปลุกใจเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างมันมีผลด้วยครับ แล้วส่วนใหญ่แล้วทุกคนนั้น ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะเป็นหัวแถวกันด้วยครับ
ไม่ได้นะอันนี้ ต้องเริ่มเป็นหัวแถวบ้างเลยแล้วนะ
ใช่แล้วครับ ผมต้องมีเก้าอี้อะ
ยูนิคอร์นตัวแรกอะ เคยได้ยินไหม
ใช่ครับ ได้ยินครับ ผม ผมต้องเริ่มจากการมีเก้า
อืมใช่เราต้องเป็นยูนิคอร์นนะ
ครับ ผมว่าเราต้องเริ่มจากการมีเก้าอี้ก่อนครับ เราถึงจะเป็นหัวแถวได้ครับ
จริงๆฉันแอคคิโอเก้าอี้ออกมาได้ได้นะ
เอ่อผม
แต่ว่า
ผมเปรียบเทียบสำนวนครับ
ใช่ใช่ว่าเราเราทุกคนแบบว่าสามารถแอคคิโอเก้าอี้ออกมาได้เลย แต่ นั่นแหละเราจะต้องเป็นหัวแถวบ้างเลยเราจะเป็นท้ายแถวไม่ได้
ใช่ ใช่ครับศาสตราจารย์
นั่นแหละ
ถ้าเรา
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะ อย่าขอเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายแรก ขอทิ้งห่างกริฟฟินดอร์ขึ้นไปให้ได้ก่อน อืม บ้านเราอย่างตอนปีสองพันแปด คะแนนทางในส่วนของ วิชาการเราจะไม่ค่อยได้ แบบว่าสู้กันนัก แต่เราจะมา กระเตื้องแบบว่า แซงทางโค้งตอนท้ายปีการศึกษาก็คือสัปดาห์วิชาการซึ่งจะเป็นการแข่งขันต่างๆแล้วก็รวมถึงการแข่งขันกีฬาบ้านเราจะเด่นเรื่องกีฬา ทีเนี้ยบ้านเรากีฬาเราแข็งแรงแล้ว แต่ว่าในฝั่งของวิชาการอะไรแบบนี้ เรายังไม่แน่น ไม่ต้องเอาไปถึงวิชาหลักหรืออะไรก็ได้ สัตว์วิเศษเนี่ยฉันมั่นใจว่าบ้านเราคือ ที่หนึ่งเลย มันจะมีเด็กหัวกะทิอยู่บ้านอื่นก็จริงแต่ว่า จำนวนเด็กที่สนใจสัตว์วิเศษเนี่ยฮัฟเฟิลพัฟ นำแบบสุดๆอย่างแปลงกายเขาจะมีเรเวนคลอที่จะเป็นแบบว่า outstanding เยอะส่วนสัตว์วิเศษน่ะ outstanding เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮัฟเฟิลพัฟนะ เพราะฉะนั้นก็ลองแบบว่าสะกิดเพื่อนดู ถ้าไม่รู้จะถามคำถาม ถ้าไม่รู้จะตอบคำถามวิชาอะไรก็จริงๆสัตว์วิเศษ ฉันแอบแบบว่าช่วยเด็กในบ้านได้อยู่แล้ว ก็ตอบคำถามนี่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่แจกคะแนนบ้านค่อนข้างบ่อยคือมักเกิลตอนนี้ยังมีเรียนมักเกิลอยู่ไหมนะ เหมือนทางกระทรวงเขาจะลดบทบาทในส่วนของวิชานั้น มักเกิลคาถาแจกคะแนนบ้านเยอะปรุงยาแจกเยอะ ลองดู